ตอนนี้เราอยู่ที่พุทธมณฑลอีสานหรือพระธาตุนาดูน พระธาตุนาดูนตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร ตรงนี้มีเนื้อที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าไร่ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการพระธาตุนาดูนกันเลยค่ะ เราได้ทำธูปเทียนจัดเป็นชุดๆ แล้วนำมาร่วมทำบุญในวันนี้ด้วยค่ะ พระธาตุนาดูนเดิมเป็นเมืองโบราณ ชื่อว่าเมืองจำปาสี มีหลักฐานว่ามีการขุดพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ก็เลยมีการจัดสร้างพระบรมธาตุขึ้นที่นี่ แนะนำให้นำดอกไม้ธูปเทียนเดินทำสมาธิ วนสามรอบองค์พระบรมธาตุเพื่อรำลึกถึงพระพุทธเจ้า จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองค่ะ
มาหาเป่าเล่าเนี่ยนางถ่ายยี่มองนีละมองกองด้วยการไฟหกพาเนี่ย เป้จะไปหลังกระเป๋าสะพายข้างโทรศัพท์มือถือกุญแจรถ
เรียนเชิญนะคะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ ครอบครัวแม่เสือนะคะบริจาค
สาธุบุญด้วยนะครับ
จากหนองทองตำบลกุดลังนะคะอำเภอกุดรังนะคะร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ได้ทำในวันนี้
คุณวันยาศรีสุราชนะคะร่วมบริจาคนะคะสี่สิบบาทนะคะแม่ประมวล
ขอบุญกุศลเป็นตัวนำให้คุณพี่ให้คุณแม่ทอง
ค่ะนะคะ
และพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา และขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับร่วมสะสมบารมีบุญสร้างพระธาตุนาดูน ทองตราบนานเท่านานด้วยเถิดสาธุบุญด้วยนะครับผม
อนุโมทนาบุญนะคะกับนางมน นางมนเท่าไหร่นะคะ
นอกจากนั้นพี่น้องพุทธศาสนิกชนจะร่วมถวายสังฆทานจะถวายพระไตรกับพระคุณเจ้า
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมบริจาคยี่สิบบาทนะคะ
บุญกับแม่นวลศรีเนียมนอกนะครับคุณแม่มาจาก
เสร็จจากไปกราบพระธาตุแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมงานออกร้านประจำปีของพระธาตุนาดูน มีสินค้ามาจำหน่ายเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปเดินชมสินค้ากันเลยค่ะ
ไปกินเหนียว
สองสองห่อสามสิบอาจารย์
สองร้อยสามสิบ
ครับอาจารย์อุดหนุน
อันนี้ห่อเท่าไหร่นี่
อันนี้ลุงขายหนึ่งร้อยบาทลุงกับแถมให้อาจารย์ครับ
อ๋อนี่เหรอ
ทำเองเลยรับมา
รับมา
รับมา
ใช่ค่ะ มาไกลค่ะ มาไกล
น่ารักดี
ค่ะ
ตั้งโชว์เฉยๆอะตั้งโชว์
เป็นดูดกลิ่นค่ะ มีประโยชน์ด้วย น่ารักด้วย ดูดกลิ่นอับชื้น กลิ่นพวกฟอกอากาศค่ะ เอาไว้ในรถยนต์ในห้องนอนในบ้านได้หมดเลย
มีกลิ่นตรงไหนวางตรงนั้นเลยครับครับผมดูดดีมากครับ อายุการใช้งานปีกว่าถึงสองปีครับผม
น่ารักดี
ใครที่มาเที่ยวจังหวัดมหาสารคาม พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องมากราบพระธาตุนาดูนเพื่อเป็นสิริมงคล ถ้าคลิปนี้เป็นที่ถูกใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ